ล่าสุดนะคะชาวเขมรได้โปรโมทการทอผ้า โดยมีการถ่ายคลิปวิดีโอการทอผ้าในแบบฉบับชาวเขมรออกมามากมายเลยทีเดียวค่ะ ว่ากันว่านี่แหละเป็นต้นกำเนิดชุดประจำชาติเขมร โดยมีวิธีการถักทอและการปักเย็บแบบละเมียดละไมโดยก่อนหน้านี้ได้มีการบรรยายว่าชาวกัมพูชานั้นมีการตั้งหมู่บ้านเขมรและเป็นชาวเขมรดั้งเดิมที่มีการทอผ้าโดยมีสมาชิกในหมู่บ้านประมาณ 40 คน แต่ก่อนหน้านี้ว่ากันว่ามีบางช่วงที่วัฒนธรรมการทอผ้าของชาวเขมรต้องขาดหายไป เนื่องจากชาวสยามเป็นผู้ขโมยเครื่องทอผ้าไปจากเขมรนั่นเอง โดยล่าสุดได้มีหลายคลิปวิดีโอนะคะที่มีการเปิดเผยวิธีการปักเย็บของชาวเขมรที่ทำให้ผ้านั้นออกมาสวยงามแล้วก็สวมใส่เป็นชุดประจำชาติเหมือนกับที่เห็นในปัจจุบันนี้ ซึ่งมีหลายคนเข้าไปร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะ บอกว่าอย่าว่าแต่ทอผ้าเลย ทอเสื่อกกนั้นทำได้หรือเปล่า บางคอมเมนต์ก็ว่าหากคนมีปัญญาและมีความรู้จริง ต่อให้สิ่งของถูกขโมยไปหมด ก็สามารถสร้างขึ้นใหม่ได้ เพราะความรู้นั้นอยู่กับตัวเรา ไม่มีใครขโมยไปได้ ประเด็นคือชาวเขมรนั้นไม่มีความรู้ แต่กลับพูดแบบหน้าไม่อายว่าถูกสยามขโมยไปบางก็ว่าที่แน่ๆแหละ คนญี่ปุ่นรู้ดีว่าแรงงานเขมรชอบขโมยสายไฟ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าพระตะบอง เสมราช และศรีโสพลนั้นเป็นดินแดนดั้งเดิมของชาวสยาม การทอผ้าของชาวเขมรไม่มีศิลปะวัฒนธรรมเลย บางคอมเมนต์ก็บอกว่ารู้หรือไม่ ก่อนจะทอผ้าเป็นต้องทำอะไรบ้าง จะต้องปลูกหม่อนนะ ที่กัมพูชานั้นปลูกไปหรือเปล่า ต้องเลี้ยงไหม กัมพูชาเลี้ยงไหมเป็นหรือเปล่า เครื่องทอเขมรจะประดิษฐ์เป็นหรือเปล่า แค่นี้แหละ เดี๋ยวค่อยคิดเองละกันนะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าทุกประเทศในโลกนี่ล้วนมีประวัติศาสตร์เป็นของตัวเอง ก็เลยเกิดเป็นประเพณี ศิลปะและวัฒนธรรมที่สะสมมาเป็น 100 ปี จนเป็นมรดกของชาติ แต่ทำไมเขมรจึงไม่มี แล้วก็ต้องมานั่งก๊อปปี้ชาติอื่น ช่างไม่มีมารยาทเอาซะเลย บางคอมเมนต์บอกว่าทอผ้ายังทอไม่เป็นเลย ใครๆก็รู้ว่ามาให้ประเทศไทยช่วยสอนให้ แล้วก็มาขอศึกษาทุกทางกับคนในประเทศ แต่จริงๆแล้วประเทศไทยควรจะหยุดให้การศึกษากับกัมพูชาได้แล้ว โดยในคลิปนะคะก็ได้มีชาวเขมรเข้ามาคอมเมนต์มากมายเลยเช่นกันค่ะ บางคนก็บอกว่าชอบจังเลย แบบนี้ฉันอยากจะไปเรียนบ้างจัง บางคอมเมนต์บอกว่าแบบนี้ไปเรียนที่โรงเรียนมีไหมเนี่ย บางก็ว่าเย็บแบบง่ายๆเลย ไม่ต้องเจาะอะไรเลยบางคอมเมนต์ก็บอกว่านี่แหละ ผ้าของชาวเขมรนั้นดูแพงจริงๆ เหมาะสมกับศิลปะวัฒนธรรมเขมรดั้งเดิม บางก็ว่านี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ การทำทอผ้าแบบนี้จะต้องใช้ความรู้และเก็บเกี่ยวประสบการณ์มานานมากถึงจะทำแบบนี้ได้ สวยจริงๆ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าทอผ้าได้สวยมากๆเลย นี่แหละศิลปะเขมรดั้งเดิม บางก็ว่านี่แหละเป็นงานที่ฉันสามารถทำได้ตลอดเลย งานทอผ้า เป็นวัฒนธรรมเขมรที่น่าอนุรักษ์อย่างยิ่ง สวยงามที่สุด นี่คือสิ่งมีค่าของชาวเขมร ซึ่งสำหรับคนไทยนะคะ พอเห็นคลิปวิดีโอแบบนี้ก็มีคอมเมนต์มากมายเลยทีเดียวค่ะ ว่ากันว่าชาวกัมพูชานั้นพยายามจะสร้างสตอรี่ละสิ เรื่องหมู่บ้านช่างปักโบราณเนี่ย บางคนก็บอกว่ายอมรับไปเถอะว่ารับเอาของไทยไป จะใส่ผ้าดิบหรือผ้านวมก็เรื่องของเธอละกัน ยอมรับไปเลยว่ารับอิทธิพลมาจากไทย ไม่เห็นจะแปลก หลังจากนั้นจะมาใส่ชุดไทยก็ไม่ได้มีใครจ้องจะไปว่าอะไร แต่หน้าด้านบอกว่าตัวเองเป็นต้นแบบนี้สิ ไม่มีใครเขาอนุญาตเลย บางก็ว่าสงสัยจะมาแอบขอดูงานในประเทศไทย พอชำนาญแล้วก็เลยไปถ่ายได้เต็มคลิปวิดีโอ บางคอมเมนต์บอกว่านั่นการปักผ้าเหรอเนี่ย เหมือนปักอะไรก็ไม่รู้ แทนที่จะทอแล้วก็ปัก เขมรทอผ้าไม่เป็นเลยแบบนี้ นี่แหละโชว์ออกมาแล้วว่าไม่มีความสามารถในการทอผ้าเลย ปักสบายแบบนี้มันจะขาดความพริ้วไหว งานหยาบจริงๆ ไม่มีความสวยและความอ่อนช้อยเลย งานถักทอเขมร พอเห็นคลิปวิดีโอนี้โชว์มา ทั่วโลกเป็นอันทราบกันว่าเขมรนั้นทอผ้าไม่เป็น ขนาดปักยังปักไม่ค่อยจะเป็นเลย บางคอมเมนต์บอกว่านี่แหละ ขนาดชุดยี่เกชุดหมอลำพื้นบ้านของไทย ยังดูละเมียดละไมกว่าของเขมรเลย ผ้าแข็งเป็นสากกระเบือเลยแบบนี้ระวังนะสงสัยตอนนี้เขมรกำลังมาแอบดูช่อง YouTube ของคนไทย แล้วก็ไปเรียนรู้วิธีการปักผ้าละสิ บางก็ว่าอยากรู้จริงๆว่ามีจริงหรอ หมู่บ้านที่ทำเฉพาะสบาย แล้วก็นั่งทอผ้าเนี่ย ปกติจะต้องเป็นหมู่บ้านที่มีการทอผ้าไหม แล้วก็ทำเป็นชุดผ้าไหมไม่ใช่หรอ แต่ของเขมรนี่อะไร มีแต่การปักดิ้นทั้งนั้น งานหยาบจริงๆ พยายามจะสร้างตัวตน แต่ไม่สามารถทำอะไรได้เลย ถามจริงๆเถอะ ผ้าถักทอแบบนั้นใส่สบายหรือเปล่า ทั้งหนักทั้งหนา งานปักก็สุดจะแข็งเลย แล้วไหนขอดูผลงานหน่อยสิ ที่บอกว่ามีการผลิตตั้งแต่ดั้งเดิม เอามาสวมใส่ นับถอยหลังไป 30-50 ปี มีตัวอย่างพื้นบ้านและเนื้อผ้าสวยๆเอามาโชว์บ้างหรือเปล่า บางคอมเมนต์ก็บอกว่าการปักผ้าของเขมรก็เหมือนกับท่ารำเขมรนั่นแหละ เป็นลักษณะแข็งๆ ไม่ค่อยละเอียดปราณีตสักเท่าไหร่ บางคอมเมนต์บอกว่างงใจจริงๆ นี่ต้นฉบับเขาทำกันอย่างนี้เหรอเนี่ย พยายามมากเลยนะ สวยไปอีกแบบ แต่ทำไมถึงชอบใช้ของไทยล่ะ มาซื้อตามสำเพ็งละสิ ของตัวเองสวยๆดีๆก็มี เป็นเอกลักษณ์ที่แปลกๆไปอีกแบบ บางคอมเมนต์ก็บอกว่านี่เป็นการเย็บสบายกันกระสุนหรือเปล่าครับ บางก็ว่าพยายามจะมีตัวตนนะ สร้างหลักฐานเท็จต่างๆ เผลอๆ พวกเครื่องประดับที่เอามาติดเนี่ย สั่งมาจากไทยทั้งนั้นแหละ ดินแบบนี้ที่ไหนก็มีขาย ไม่แน่ก็สั่งมาจากพี่จีนนั่นแหละ บางคอมเมนต์บอกว่าทำแบบไทยทำได้หรือไม่สามารถทำได้หมดหรอก เพราะว่ารายละเอียดนั้นเยอะ จะก๊อปปี้แล้วก็ไปสร้างแบบเอง ก็ไม่สามารถทำได้ ทำได้เพียงโครงร่างชุดไทย มีแบบเอาไว้ดู แต่ว่ารายละเอียดนั้นสู้ชุดไทยไม่ได้เลย บางคอมเมนต์บอกว่างานปักแบบนี้ หากเป็นคนไทยแล้วมาปักที่ไทยแล้วก็โดนตีมืออย่างแน่นอน งานหยาบปุ่มใหญ่ของไทยนั้นทุกปุ่มจะต้องเกือบเนียนเรียบไปกับผ้าถึงจะงดงาม บางคอมเมนต์บอกว่าปักให้แข็งโป๊กแบบนี้แหละ เวลาสไบลากดินจะได้ทนทาน บางก็ว่าหัดปักเมื่อวานบอกโบราณไว้ก่อน รับจ้างปักแต่ทักษะความรู้ก็ไม่มี ทำไมไม่ยอมรับความจริงซะบ้างเลย แข็งเหมือนกับอะไรก็ไม่รู้ พยายามจะสร้างสตอรี่ ปักไม่เคยเห็นตอนทอผ้าเลย ปักเลื่อมนี่เขามีมาเมื่อล้านปีมาแล้วเหรอเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลย ฉันไม่รู้เลยจริงๆ บางคอมเมนต์บอกสไบเขมรนั้น สั้นๆ ผ้าก็หนาปักแข็งๆลายทื่อ ดิ้นทองเยอะปักทับก็จะปูดโปนไปหมด ลายก็ไม่เยอะ เห็นแต่ลายประกายดาวลายกระจาย ลายสวยๆเนี่ยสั่งจากไทยไปใส่ทั้งนั้นแหละ โดยเฉพาะถ้าใส่ในรำใช้งานปักเขมรใส่ของไทยแล้วก็โดนด่า งานปักเขมรจะเป็นตาปูดๆแบบนี้ คนไทยนั้นมีถ่ายวิดีโอคลิปเอาไว้หมดแล้ว เนื้อผ้าของไทยจะสวยเนียนละเอียดละเมียดละไม ฝีไม้ลายมือนั้นคนละชั้น อยากจะรู้จริงๆ ปักแบบต้นกำเนิดแบบนี้ไปขายให้ใครจ้าเอาคอนเทนต์ใช้คนแก่มาปัก วัสดุก็เน้นมีแต่สีทอน เป็นแพทเทิร์นหยาบๆเอามาจากที่อื่น ตัวจริงเห็นมีแต่กากบาท ลายก็ไม่มี ไม่สร้างสรรค์เลยจริงๆ น่าสงสาร ระวังนะ เดี๋ยวจะแอบมาเรียนรู้เคล็ดลับจากประเทศไทย แต่ไม่เป็นไรหรอก ถ้าเขาเห็นจากคลิปวิดีโอก็ไม่สามารถทำได้ การทอผ้านั้นจะต้องใช้ประสบการณ์ และมีความรู้ ต้องอาศัยผู้ถ่ายทอดวิชา การเย็บปักถักร้อย การทำให้งดงามนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย บางคนบอกงานปักลายแบบนี้เหมือนกับลายบนเพดานเลยค่ะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าชาวเขมรนั้นพยายามสร้างภาพ เพื่อจะบอกโลกนี้ว่าเขมรนั้นมีมานานแล้ว ใครจะไปเชื่อ เพราะว่าชาวต่างชาติเขาศึกษาประวัติศาสตร์ได้นะจ๊ะ บางคอมเมนต์ก็บอกคนเขมรนี่เขาปลูกฝังลูกหลานมาแบบนี้จริงๆค่ะ ไม่มีวัฒนธรรมอะไรที่จะถ่ายทอดให้ลูกหลานได้ ก็เลยเคลมเอาง่ายกว่า เด็กเขมรสมัยนี้ยังบอกว่าเพลงเสกโลโซก๊อปเขมรไปร้องเลย บางคอมเมนต์ก็บอกแม่ชาวกัมพูชามีปากก็พูดไปเรื่อยนำหลักฐานมายืนยันกันบ้างสิจ๊ะ